6 วิธีเบิกบุญเอามาใช้ยามชีวิตลำบากเพื่อชีวิตไม่อับจนค่ะ การทำบุญคือการสะสมบุญเพื่อส่งผลให้ชีวิตดีขึ้น แต่อย่างที่ทราบว่าบุญนั้นสามารถแสดงออกมาใช้เวลาไม่แน่นอน อาจจะได้รับผลบุญที่ทำมาทันที ปีนี้ชาตินี้หรือไปจนถึงภพชาติหน้าไม่มีใครตอบได้ หลายคนเกิดความท้อใจว่าทำบุญไปแล้วทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นสักที ยิ่งช่วงโควิด ชีวิตก็ลำบากเงินเก็บก็ร่อยหรอ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะมาทำพิธีเบิกบุญเป็นการนำบุญที่เราเคยทำมาตลอดชีวิตเอามาใช้ตอนนี้เสียเลยค่ะ 1. หาสถานที่ต่อหน้าพระพุทธอาจจะเป็นโต๊ะหมู่บูชาในบ้านหรือพระประธานในโบสถ์ตามวัดก็ได้ค่ะ ให้จุดธูป3ดอกเทียน1เล่มเช่นเดียวกับการบูชาพระทั่วไปเลยค่ะ 2. กราบพระ3ครั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ 3. กล่าวบทสวดบูชาพระรัตนตรัยค่ะ 4. กล่าวบทสวดกรณียเมตตสูตรค่ะ ถ้าใครอยากได้บทสวดนะคะ สามารถกดเข้าลิงก์ในบ้านโคตรรวยได้นะคะ 5. ค่ะ กล่าวเบิกบุญดังนี้ค่ะ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมอำนาจคุณพระสงฆ์ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลตัวเอง ได้ทำมาในภพชาตินี้ กลับมาปัดเป่าสิ่งเลวร้ายหนุนชีวิตให้ประสบความรุ่งเรืองณบัดนี้ด้วยเทอญและ 6 ให้กราบ3ครั้งเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากได้พิธีการเบิกบุญนี้นะคะ สามารถกดเข้าลิงก์ในบ้านโคตรรวยเพื่อรับบทสวดและคาถาต่างๆได้เลยค่ะ บ้านโคตรรวยขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ